มา
全中！
อุ้ยวายไกลมากเลย เอ้ย เอ้าได้ว่าถึงคูณห้าอุ้ย ว้าว สวยอีกแล้ว โอ้ มา
ผู้ที่มีปัญหาด้านทุนทรัพย์ และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเล่นตาม เตือนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเจ๊สวยเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาย้ำกันที่เกมเดิมเนาะเกมมาจองเวนะวันนี้เกมที่เราเล่นก็อยู่ในค่ายซูเปอร์สล็อตนะจ๊ะไปเริ่มเล่นกันดีกว่าจะบอกว่าวันนี้เราจะมาปั้นทุนนะดูเรามีทุนอยู่ที่สามร้อยบาทดูว่าเราจะปั้นทุนได้เท่าไหร่นะวันนี้จะเริ่มต้น bet ที่ตาละสิบบาทเท่านั้นนะ
可以看到你的牌了哦。快点吧，我等的花都谢了。
เอออะเริ่มต้นที่สิบบาทก่อนนะจ๊ะ
二条，
มา ไป
二条，
ไปไปไปหมุนไปเรื่อยๆมาสิจ้าไหลต่อเอาเปิดมาก็ อ้าวได้ไปถึงคูณสามนะ มาจะเข้าให้ไหม อือไม่เข้า
东园一点红。
ยาวๆอยู่นะจ๊ะ เอามา เอามาไหลมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆแล้วก็ดูเงียบๆด้วยเอสวันนี้ปั้นทุนเราจะเป็นผลไหมนะ เอา
东园一点红。
มา เออได้ไปยี่สิบหกบาท
三筒。
เออมาทีละตัวสองตัวฟรีเกมไม่เข้าสามสักทีเอาเห็นไหมพูดไม่ทันขาดคำมาสองตัวอีกละ อันนี้ก็ปั่นไปเรื่อยๆนะวันนี้ช่วงเวลาเล่นช่วงบ่ายนะจ๊ะแบบเวลาบ่ายจะเป็นช่วงเวลาที่เจ๊สวยชอบเล่นนะสำหรับเกมพวกนี้นะวันนี้ที่เราเล่นก็จะเป็นบ่ายโมงตรงนะจ๊ะเออส่วนมากก็จะเน้นแบบเป็นช่วงตรงๆไม่รู้เป็นเคล็ดลับส่วนตัวนะถ้าใครอยากทำตามก็ทำได้นะจ๊ะเออหรือว่าใครมีช่วงเวลาโปรดปรานของตัวเองนะก็คอมเมนต์บอกนิดนึงว่าชอบเล่นช่วงเวลานี้สำหรับเกมมาจองนะเออบอกนิดนึงนะเผื่ออยากจะไปลองเล่นตามด้วยนะจ๊ะ
二条，东园一点红。
อ่ะอ่ะอ่ะเอ้ยวายมาแถวสองถ้าไม่ทำงานนี่โคตรโกรธเลยนะโคตรเคืองเลยนะเออ
二条，三筒，
มา เออเอา ทุนหายจ้าทุนหายอ้าวเข้าให้ไหม ไม่มีลายอุ้ยไม่มีลายนะเลยอ่ะ เอ้ย เซ็ง เออ มา ลุ้นให้เข้าฟรีเกมนะจ๊ะเพราะว่าการเข้าฟรีเกมมันจะเรียกทุนเรากลับมาได้อย่างรวดเร็วเด้อ
二条，
แล้วก็เป็นเกมที่เข้าฟรีเกมยากอยู่เหมือนกันนะสำหรับเจ๊สวยนะในการเล่นมาจองแต่สำหรับคนอื่นอาจจะรู้สึกง่ายหรือเปล่าไม่รู้เลยถ้าใครรู้สึกว่าเข้าฟรีเกมง่ายก็บอกกันด้วยนะจะเอาสวย
二条，全中！
เอ อ เอาไม่เข้าฟรีก็เรียกทุนได้อยู่เหมือนกันนะจ๊ะเออยังพูดบอกว่าเพื่อนๆอาจจะแบบบางคนจะตั้งตารอ free game นะแต่ว่าถ้าไม่เข้า free game ก็ช็อตเมื่อกี้เห็นไหมเออเรียกทุนมาได้ได้มาพร้อมกำไร big win ไปเมื่อกี้ได้สองร้อยหกสิบสี่บาทบ้าบอสวยมากพูดเลยเต็มเต็มหน้าล้างกระดานเลยอะเมื่อกี้ เอาจะเข้าให้ไหมให้มันต่อให้มันต่อให้มันไม่ได้ไม่ได้เอ้ยเอาเว้ย มีอีกไหมเอาไหลมาแล้วเข้าจริงๆบวกไปสิจ้าแบบนี้อ้าย ดีเลิศ ลากเสียงยาวๆไปอีกว่าดีเลิศ มาดู มันจะทำกำไรให้เราไหมให้ให้เราได้เท่าไหร่นะเพราะว่าถือว่าเราได้กำไรแล้วนะ มาเจ็ดสิบสองบาท อึ๊บ คือ มาอ่ะอ่ะนึกว่าไม่ได้ รอบที่ห้าของเรา ปีเกมแม่งโคตรเงียบเลย โอ้ เอ้ย มา นึกว่าจะเป็นฟรีเกมน้ำตาแล้วไม่ว่ะมาว่ะมาเกือบรอบสุดท้าย เอา big win นะเท่าไหร่สองร้อยเจ็ดสิบสองบาท เออเกือบฟรีน้ำตาแล้วนะเมื่อกี้ อ่ะรอบสุดท้ายก็ไม่ให้ดูทั้งหมดเท่าไหร่ที่เราได้ free game สามร้อยหกสิบสองบาทนะจ๊ะกำไรก็มาแล้วเว้ย เอากดไปอีกสักนิดเอามาไหลต่อเอ้ยไหลเต็มเต็มด้วยเอามาไหลต่อสิจ๊ะ
东园一点红。
อีกสามสิบเก้าบาท เออหกสิบสี่บาทนะ มา ไปต่อเอาวายแถวสองมาเออวายแถวสองมาเอาไหลต่อสิมา อุ้ยวายไกลมากเลยเอ้ยเอาได้ว่าถึงคูณห้าอุ้ย ว้าวสวยอีกแล้วโอ้ มา ได้ big win ไปอีกแล้วนะสองร้อยยี่สิบบาทเออเพิ่ม bet มันเลย อ่ะเท่าไหร่ดีเพิ่มเป็นอีกยี่สิบบาทนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเล่นก็จริงๆได้แล้วก็แนะนำให้พอนะแต่ว่าเจ๊สวยอยากจะขอลองต่ออีกนิดนึงนะลองดูว่ามันจะยังจะให้เราไหมเออให้อยู่นะเนี่ย เอามา ยังให้อยู่ยังให้อยู่
五条。
เฮ้ยให้จริงปะวะเนี่ยให้แต่ตาแรกปะวะเนี่ย
五条。
อ่ามาได้วายมาเออ วายแถวสองมาสิจ้า
东园一点红。
ไปต่ออีกไหมไม่ต่อแล้วได้แค่คูณสามอีกเจ็ดสิบแปดบาทนะ เอาถึงหลักพัน <laughs> จะบอกว่าถึงหลักพันละ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะจ๊ะ เอามา ไหลต่อไปอีกไหม ไม่แล้วนะได้เจ็ดสิบสี่สิบสามบาท
娃娃，
อ้าวมาจ้า ยาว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 ไปยาวไป มันเริ่ม ยังไงวะเนี่ย อ้าว วายเอ้ย วายมาไกลไปนิดนะ เออแล้วก็ มันพอเริ่มเพิ่มเบ็ดแล้วเหมือนมันไม่ค่อยแจกอะรู้สึกว่าได้แล้วไม่ค่อยคุ้มนะ เออ ไม่ค่อยคุ้มตาที่ลงไปก็ต้องพอก่อนนะ ถือว่าได้กำไรมาเท่าไหร่วันนี้หกร้อยนะ เออหกร้อยนิดนิดหกร้อยหลักหน่วยเท่านั้นนะ เออนั่นก็ต้องพอแล้วนะจ๊ะถ้าไงเจ๊สวยก็ต้องขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ